มันก็ได้ นะ นะ เป็นความรู้ที่ไขประตูชีวิตโลก คนที่ยังไม่เข้าใจโลก ก็จมอยู่ในโลก กระชับเข้ามาชัดเจนนะว่าโลกคือโลกียะ โลกคือคนสามัญทั่วไปโลกโลก เขาก็จะวนจะจมอยู่ในโลกียะหรืออยู่ในโลกนี้ โดยเฉพาะตัวมายาใหญ่ คือ พระเจ้า ขออภัยที่อาตมาพูดถูก พระเจ้าคือมายาใหญ่ คือเจ้าของสุข พระเจ้าคือมายาใหญ่คือเจ้าของสุข นะ แล้วครอบงำโลกอยู่ก็อิตัวสุขนี่แหละ คนไม่รู้จักสุขและไม่กล้าดับสุข ไม่กล้าเป็นคนไม่มีสุข พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ว่าโอ้โหไอ้สุขนี่เป็นมายาใหญ่ที่แท้มัน ตัว ตัวทุกข์ ที่แท้มันตัวทุกข์ แต่มันเอาเอาหน้าสุขมาหลอก จนกระทั่ง มีเจ้าของสุขยิ่งใหญ่เรียกว่าพระเจ้า อยากได้สุข ต้องขอจากพระเจ้า พระเจ้าประทานสุข ถ้าทุกข์เพราะพระประสงค์ของพระเจ้านั่นแน่ ถ้าใครทุกข์เพราะพระประสงค์ของพระเจ้าลงโทษ ลงโทษให้ นะ เพราะงั้นจะต้องอ้อนวอนต้องเอาใจพระเจ้าประหลาะพระเจ้าระลึกถึงพระเจ้า จริงๆลึกซึ้งก็คือว่า ระลึกถึงพระเจ้าคือระลึกถึงอะไรระลึกถึงคำสอน ของพระเจ้า แล้วเอาคำสอนมาปฏิบัติให้ เอามาปฏิบัติให้สูงสุดคือเป็นผู้ที่สุขอย่างไม่ทุกข์เลย แต่ความจริงแล้วความสุขที่ไม่ทุกข์เลยนั้น ไม่มี ไม่มีพระเจ้าก็ไม่รู้ ว่าความสุข มันไม่มีความทุกข์ เท่ากับพระเจ้าไม่รู้ว่าในตัวพระเจ้าเองนั้นมี ซาตาน พระเจ้าไม่รู้ ซาตานก็คือในตัวเอง นะ เพราะงั้นในความรู้อันนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าตีแตกหมดเลย จนรู้ว่าโอ้ เราคน มาหลงสุขหลงทุกข์นี่เอง จึงเรียนรู้ว่าอาการสุขทุกข์อยู่ที่ไหน อาการสุขทุกข์อยู่ที่ไหน อยู่ใน จำเพาะให้ชัดออกไปที่อยู่ที่ไหน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อยู่ในเวทนา รู้รายละเอียดของวิญญาณ เจตสิกต่างๆ แยกอาการของจิตออก เวทนานะมีธาตุจิตหรือธาตุเจตสิกแบบหนึ่ง สัญญา มี ลักษณะหน้าที่อีกอย่างหนึ่ง สังขารมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่ง นี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ทางจิตของพระพุทธเจ้าในสุดยอดอย่างเงี้ย พระพุทธรู้อาการกริยาของเวทนา รู้อาการกริยาของสัญญา รู้อาการกริยาของสังขาร คนที่อวิชชาไม่รู้สังขาร แน่นอน ย่อมไม่รู้จักเวทนาย่อมไม่รู้จักสัญญา เพราะงั้นเมื่อใช้สัญญารู้จักหน้าที่ของสัญญาเราก็ใช้สัญญาเป็น เอามากำหนดรู้อาการกิริยาของเวทนา เนี่ยอาตมากำลังเจาะลึกลงไปที่ ปฏิจจสมุปบาท จิตเริ่มมีวิชาก็เริ่มเป็นจิตที่ รู้จัก ความรู้ที่เป็นปัญญาหรือความเฉลียวฉลาดครบชลยตนะฉลาดซึ่งอาตมาก็เคยยืนยันแล้วว่าภาษาไทยคำว่าฉลาดเนี่ย มันกร่อนมาจากชลยตนะ ที่แปลว่าหก อายตนะหกช ยาตนะ หรือสลายตนะ มีอายตนะปีถาดฐานเชื่อมต่อระหว่างรูปนามหรือตากับรูปหูกับเสียง ทั้งหมดหกคู่ ห้าคู่ภายนอก คู่ไหนภายใน อีกคู่หนึ่งก็ ทำภายนอกได้บริบูรณ์หมดแล้วก็ไปเหลือทำคู่สุดท้ายภายในก็จบ จบกิจ นะ เพราะฉะนั้นผู้ที่สามารถทำหน้าที่ของสัญญาได้ เจตสิกของคุณคุณจัดการเลยคุณใช้สัญญาของคุณเป็นเลยกำหนดรู้ทางตาไปกระทบก็กำหนดรู้ทางหูกระทบ อะไรทั้งนั้นกำหนดรู้ คุณก็สามารถที่จะรู้กิเลสที่เกิดทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ถ้าเป็นนั่งหลับตาทีเดียวเนี่ย เป็นนั่งหลับตาอย่างที่สายหลับตาก็ทำ โอ้โหอาตมาว่ามันน่าจะเข้าใจได้จริงๆนะมันไม่ได้ยากอะไรเลยว่า มันจะทำความรู้ไปอยู่ในรูเดียวในอีกตั้งห้ารูใหญ่ เพราะคนที่ทำความรู้ทางตากระทบรูปแล้วละกิเลสได้ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่รู้ในตาในจิตวิญญาณที่คุณอยู่ข้างใน คุณรู้ครบด้วยทั้งนอกทั้งในด้วย คุณก็ทำกิเลสให้หมดทั้งนอกในนี่เสร็จตาหมดกิเลสหูหมดกิเลสจมูกหมดกิเลสลิ้นหมดกิเลสกายสัมผัสหมดกิเลส ภายในจะรู้ด้วยไหม แต่ไปไปทำทำเฉพาะภายในสะกดจิตอยู่ที่เดียวจะรู้พวกนี้ไหมข้างนอกอีกห้า โง่ พวกหลับตาโง่โง่นิรันดร อาตมาพูดแรงนะ อยากกระแทกให้พวกที่เป็นหลงหลับตาอยู่นะให้ตื่นสักทีในศาสนาพุทธเนี่ยมีคำสอนของพระเจ้าจรณะสิบห้าวิชาแปดเนี่ยมาเรียนรู้มาปฏิบัติอปันนกะปฏิบัติธรรมสามให้บรรลุสัจธรรมเจ็ดแล้วเกิดฌานลืมตาไม่จะเป็นงมงายเกิดเดรัจฉีที่มันหลอกหรือผีหรือซาตานมันหลอกมานานแล้ว ว่าเป็นหลับตาหลับตาหลับตาหรือทำความลึกลับไม่ค่อยรู้ หมดไม่รู้กว้างไม่รู้มีกายสัมผัส มันเทวนิยมเนี่ยคำสอนของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้มีสัมผัสกายสัมผัสกายของพระเจ้าก็ไม่ได้เนี่ย มันลึกลับไปหมดมันก็เหมือนกันกับพวกหลับตาด้วยกัน มันไม่ได้บริบูรณ์ มันไม่ได้ครบถ้วน มันไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรเลย นะ ข้อไปที่อาตมาพูดสัจธรรมแรงชัด เน้น ไม่ได้ไปว่าใครหรอกไม่ แม้จะว่าโง่ ก็ไม่ได้ว่านะเพราะคุณโง่จริง อาตมาไม่ได้ไปดูถูกไม่ได้ไป ข่มอะไรเลยคุณโง่จริงไหมอ่ะ คนที่รับหรือคนที่รู้ว่าตัวเองโง่เนี่ยคนนั้นเริ่ม ฉลาดแต่คนใดที่ยังไม่รู้จุดโง่ของตัวเองนะไม่มีทางฉลาดหรอก เรายึดว่าตัวเองฉลาดรู้เองตัวเองรู้ถูกด้วยนะไอ้อย่างนั้นโง่ดักดานเลย นะ เพราะจิตคนหรือว่าปัญญาหรือปฏิภาณของคนที่จะรู้ว่า เฮ้ยเราโง่อยู่ตั้งนานเว้ย จริงๆเราโง่เลยนั่นน่ะไอ้นี่เราโง่เราไม่รู้โง่คือไม่รู้นั่นเอง โอ้เราเพิ่งรู้ว่านี่ถูกเป็นอย่างเงี้ยผิดเป็นอย่างเงี้ยโพธิรักษ์ถูกเหรอ ตาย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  กูนึกว่ากูถูกแล้วนะ นึกว่าโพธิรักษ์ผิดตายตายตายคนนี้ล่ะ เจริญเถอะเจริญเถอะ นะ อาตมาเองอาตมาทำงานมา จนป่านนี้อายุเก้าสิบแล้ว มันยังไม่รู้สึกว่ามัน ได้เท่าไหร่เลย